สวัสดีครับ ชาว ThaiMyth กลับมาสู่บทสรุปของไตรภาคพระเจ้าแตงหวานครับสองตอนที่แล้วเราเห็นเบื้องหลังเรื่องสร้างฮีโร่กันไปแล้ว วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของการทรยศและคำสาปเลือด ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นจุดเริ่มต้นโศกนาฏกรรมของแผ่นดินกัมพูชา ต้องย้ำก่อนนะครับว่าเรื่องที่เราจะเล่านี้มาจากตำนาน ไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่พิสูจน์ได้ แต่เป็นเรื่องเล่าที่ทรงพลัง และถูกเชื่อว่าเป็นต้นเหตุของหลายสิ่งครับตำนานวาดภาพการต่อสู้ครั้งสุดท้าย ที่จบลงด้วยการที่ตาแตงหมันปลิดชีพกษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์วรมัน ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหน ผลลัพธ์ก็คือบัลลังก์ได้เปื้อนเลือด และการทรยศก็สำเร็จลง และในวาระสุดท้ายของราชวงศ์วรมันนั่นเอง ที่ว่ากันว่าวาจาสิทธิ์อันน่าสะพรึงกลัวได้ถูกเปล่งออกมา เนื้อหาของคำสาปนั้นไม่ได้พุ่งเป้าไปที่ตาแตงหวานคนเดียว แต่สาปแช่งไปถึงลูกหลานและชาวเขมรทุกคนที่อยู่ใต้บัลลังก์ที่ได้มาด้วยการทรยศ และเพื่อให้ตำนานดูขลังขึ้นไปอีก ก็เลยมีเรื่องเล่าเสริมว่าคำสาปนี้ถูกจารึกไว้ที่ปราสาทตาเมือนทม ซึ่งตรงนี้ผมขอเบรกก่อนฮะ อธิบายความจริงกันก่อนครับ เรื่องนี้คือการจับแพะชนแกะ เรื่องจริงคือที่ตาเมือนทมนี่จารึกคำสาปแช่งโจรที่มาขโมยของวัดหรือทำลายเทวสถาน ซึ่งเป็นเรื่องปกติของจารึกโบราณ ส่วนที่มั่วคือคนยุคหลังเอาเรื่องคำสาปโจรที่มีอยู่จริง ไปปนกับเรื่องคำสาปราชวงศ์ที่เป็นตำนาน แล้วสร้างเรื่องใหม่ว่าคำสาปราชวงศ์อยู่ที่ตาเหมือนทม เพื่อให้ดูมีหลักฐาน ซึ่งไม่เป็นความจริงครับเอาละครับ เมื่อเราเคลียร์แล้วว่าคำสาปนี้เป็นแค่ตำนาน ไม่ได้มีจารึกที่ไหน สิ่งที่น่าขนลุกกว่านั้นก็คือ เมื่อคนยุคหลังมองย้อนประวัติศาสตร์กัมพูชา หลายคนกลับรู้สึกว่าคำสาปมันเหมือนจะเกิดขึ้นจริงจนน่าใจหาย เรามาไล่ดูกันทีละข้อครับ ข้อแรกคนในชาติจะเข่นฆ่ากันเอง ภาพที่ชัดที่สุดก็คือยุคเขมรแดง เหตุการณ์ทุ่งสังหารที่พี่น้องชาวเขมรล้มตายด้วยน้ำมือของกันเองนับล้านคน ซึ่งตรงกับคำสาปอย่างน่าประหลาด ข้อ 2 ตกเป็นเมืองขึ้น ประวัติศาสตร์กัมพูชาหลังพระนครก็วนเวียนอยู่กับการเสียดินแดน การตกอยู่ใต้อำนาจสยามและเวียดนาม จนถึงยุคอาณานิคมของฝรั่งเศส ข้อ 3 และ 4 ปัญญาเสื่อมถอยและภัยพิบัติ ความรุ่งเรืองด้านศิลปะและวิศวกรรมแบบยุคพระนครได้หายไป ประเทศเผชิญกับความยากจนและความอดอยาก โดยเฉพาะยุคสงครามกลางเมืองที่โครงสร้างพื้นฐานถูกทำลายย่อยยับ และข้อ 5 คนดีมีความสามารถถูกกำจัดในยุคเขมรแดงอีกเช่นกัน ที่กลุ่มปัญญาชน ครู แพทย์ ศิลปิน ผู้มีความรู้ความสามารถกลายเป็นเป้าหมายแรก ๆ ที่ถูกสังหารทำให้ประเทศสูญเสียบุคลากรที่จะใช้พัฒนาชาติไปอย่างน่าเสียดาย ไม่ว่าคำสาปนี้จะมีจริงทางไสยศาสตร์ก็ตาม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงแน่นอนก็คือคำสาปที่ฝังอยู่ในใจครับ มันคือบาดแผลทางประวัติศาสตร์ที่คอยตอกย้ำและกลายเป็นกรอบความคิดที่ส่งผลต่อชะตากรรมของชาติจากรุ่นสู่รุ่น เรื่องนี้จึงเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ว่าเรื่องเล่าเพียงเรื่องเดียวเมื่อถูกผูกเข้ากับชะตากรรมของชาติ มันจะทรงพลังและส่งผลกระทบต่อจิตใจของผู้คนได้ยาวนานขนาดไหน เนี่ยแต่เป็นบทเรียนที่พวกเราเองก็ต้องคิดฉุกคิดเช่นกันครับสำหรับไตรภาคพระเจ้าแตงหวานก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วคุณล่ะครับชาว ThaiMyth คิดว่าคำสาปมีจริงหรือทั้งหมดเป็นเพียงเรื่องบังเอิญทางประวัติศาสตร์ครับสำหรับวันนี้ผมแอด ThaiMyth สวัสดีครับ